สวัสดีเจ้าเพื่อนวันนี้เรามาบุกกาดบ้านเชียงคานนะเจ้าเพื่อน ป้าข้าวลำฟืน ข้าวลำฟืนนะแม่เนาะน่ากินขนาดเลย
เนี่ย
สุดยอด แต่นี่เพิ่นก็มี
มันสิบนะ
หน่อไม้นะเจ้าเพื่อนเนาะหน่อไม้ขายด้วยเนอะ20 บาทเนาะแล้วก็
นอนในลิ้นเจ้า
กบนะเจ้าหน่อในดินน่ะมันว่าเนาะ น่ากินขนาดเลย แล้วก็กบเนาะเพิ่นว่าเสียท่ามีตัวเดียวอีแหละมันมีคู่เนาะ ต่อไปก็เป็นผักโหมเพิ่นคนนี้ กองใหญ่ขนาดเลย อันนี้เป็นอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็น อาหารจานเดียวเนาะอาหารพะแนงเนาะไข่ดาว พะแนงไข่ดาวเน้อ
ประมาณสื่อมาก
ถ้าอันนี้เป็นถั่วเน่ามันเป็นเนาะถั่วเน่านะแม่เนาะ
เอาเน่าคุณสร้างบาท
ถุง20 บาทนั่นเพิ่นเอ้ยมาแล้วเพิ่นเด้อกาบ้านเชียงคาน
เอาไม่ให้มาเลยโหจะมาเลย
ป้าทอ
ปลาดุกปลาอยู่
มะเขื
ไม่เจอน่ะ
อยาวบ้านมะเขือยาวตะหือน้องสาว
10 บาทจ้ะ
10 บาทพอแล้วเปิ้นเหย มาเนอะการบ้านเชียงคาน พอพริกแล้วเท่าไหร่น้องพริก
บาท
10 บาทโอ้โห มาไฟดู10 บาทกะ
10 บาท
ทุกอย่าง10 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆในขนาดน่ะเนาะเพื่อนเหยมาเนอะเพื่อนๆกาบ้านเชียงคานเนอะ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา สุดยอด ป้าร้านนี้มันก็มีหมูปิ้งนั่นเพื่อนเนอะไม้ละ5 บาทไอ้แน่ โหตลาดถูกนั่นน่ะเนาะ ทุกคนก็มีอาหารขายเนาะอาหาร เยอะแยะเลยเสเหลือเกินนั่นเปิ้นมาแอวกันในเจ้าเนอะเพราะว่าได้ก็แกงแค้นะแม่เนาะอันนี้แอปซะเนี่ย
แอปป้าหน่อยจ้ะ
แอปป้าหน่อยโอ้เอาสักแอปหรอเอาแอปหนึ่งเนอะเดี๋ยวมาเอา อันนี้ก็เป็นนอยัดไส้นะเพื่อนเนอะ ป้าดไอ้แม่พักหุมใหญ่แต่ใหญ่ว่า อันนี้ก็แคบหมูเนาะอันนี้ดอกกุยสะเปากะ
เออ
เปิ้นสั่งแล้วก็นี่
ซื้อแล้วซื้อมา
อ๋อซื้อมาอ๋ออันนี้ดูไอ้สั้นน่ะดอกไอ้สั้นไหน
ดอกแคป่า
ดอกแคป่านั่นเป็นหัวหรอ หอมขนาดแน่
แคป่า
ดอกแคป่าอันนี้ก็เป็นพริกเนาะพริก
แค่
โอ้โหของกินหลายขนาดเพื่อนเฮ้ย ปลากำกอเนาะเอาหม้ออยู่ เออได้เอาอยู่อันนี้ด้วยซะนี่
อันพักขี้เล็กนั่นน่ะ
ผักขี้เหล็กโอ้หมอขนาดไปแกงขี้เหล็กเนาะน้ำผึ้งอยู่ด้วยตะหื้อนี่
น้ำผึ้งช่องลอยจ้ะ
200 บาทกล้วยหวีตัวไหนนี่ 20 บาท ป้าอันนี้ก็ผักนะเพื่อนๆเหยปุ้นน่ะ สุดวิทหมูตัวผักตัวนะเพื่อนๆเหย การบ้านเชียงคานเนอะ ตะกี้ได้แมงมันมาขีดหนึ่ง <laughs> สุดยอดเลย พูดนะไปของพูดนะเนอะ
อะไร
ป้าทำไมเหยหลายอย่างแต่ อันนี้ก็ขมิ้นนะเพื่อนเหยขมิ้นอ้อยเนาะ
10 บาท
10 บาททุกอย่าง10 บาทนะจ๊ะ10 บาทมะพร้าวก็10 บาท10 บาทหมดเลยนะจ๊ะ มาเที่ยวมาซื้อกันได้
ก็10 บาทเอง ตะไคร้10 บาท
เราตะไคร้10 บาทหมดเลยนะคะ
10 บาท
10 บาทอ๋อปะ10 บาทเปิ้น
บาทแห
หลายแต่หลายว่าเนอะ มาแอวกันเนอะมันเปิ้นเฮ้ยอันนี้ดู
บาท
อันนี้ก็ให้10 บาทแม่เอ้ย มันไปไหนนั่นนะให้อันนี้ตะฮื้อแม่บะแตง
แดง
ตะฮื้อเนี่ยเศร้านะ แม่ตะฮื้ออันนี้ บะแตงตะฮื้อเนี่ย
บาท
10 บาทคุณเปิ้น อีนึงก่อนเนอเจ้าเนอ